สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสิค่ะ วันนี้เรามาถึงวัดอะไรนะ นากายามะแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไปกันเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเอา ผ้าที่เสี่ยงทายตอน ท้องไทชินะคะ มาคืนทางวัดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเสี่ยงทายใหม่วันนี้ว่ารอบนี้เราจะได้ผู้หญิงหรือผู้ชาย ไทชิมาจั่วแล้ว
これちょっと私お水入れてもらう。はい、ありがとう。はい。
เอาอังปังแมนมาถึงก็เปมันนี่เลย ใช้คูอยู่ไหม
うん。
ไทชิมาถึงก็เอาของเลยเนี่ย ไทชิมาถึงก็โดนเลยคุณปู่โดนเลย โอ้เดี๋ยวใส่น้ำให้นะ ไทชิเอาปืนฉีดน้ำอันปังแมนไปแล้วค่ะ
ピヨピヨ言うよ。
เฮ้ยไทชิเลยจะชอบสีแดงอ่ะ
はい、お待たせしました。
ไทชิเล็กคัลเลอร์
あ、ありがとう。はい、私ありがとう。私ありがとう。ありがとう。私ありがとう。はい、これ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 。
あ、興味ないんかも。
これ、あ、海。はい。これね、こうやってね。ほらほら、お兄ちゃんみたいな、ほら、やってみ。
行くの。
あ、いいな、私だ。あ、いいな。นี่นะคะ เดี๋ยวขอกินเป็นสตรอเบอรี่นะคะ มีสตรอเบอรี่ มีองุ่น มีส้ม แล้วก็มีแอปเปิลค่ะ ให้ป๊าป๊าซูม อันนี้อะไร อันนี้ก็
ไพน์แอปเปิล
ไม่ใช่ อันนี้ไพน์แอปเปิลเหรอ
อืม
อ๋อ อันนี้สับปะรดนะคะ อันนี้องุ่น บูโดองุ่น อันนี้อิจิโกะสตรอเบอรี่ อันนี้มิกันส้ม อันนี้แอปเปิลนะคะ ลิงโกะ
ダメダメダメ。はい、行こう行こう。はい。はい、はい、行こう。見て、ママ見て、ママ見て、ほら、美味しそう。
いただきますแต่ว่ามันคาไตเนี่ย อ่ะแคนนอตอ่ะ โอ้ยโอ้ย
อร่อยไหม
อร่อย อันนี้มันเปรี้ยวแล้วก็อันนี้หวานอร่อย
อืม
โอเค นี่ดูดอกไม้ดูดอกไม้สวย อันนี้ก็สวย
อืมไทชิทำได้ภาย คนเดียว
開始、開始。
มาช่วยมา
あ、ママと行け。おいしいおいしい。
มา let's go โจตึ โจสึ กันไปเลย เราจะเห็นว่าที่วัดจะมีเด็กๆนะคะ มาทำพิธี3 5 7ก็คือ3ขวบ5ขวบ7ขวบ ก็เนี่ยค่ะจะใส่กิโมโนใส่ยูกะตะทั้งเด็กหญิงเด็กชายหรือไม่บางคนเด็กชายจะใส่เป็นสูทกันนะคะ วันนี้แบบเยอะมากเลยอะ
はい、
โอเค
ふにゃんここ名前。あ、ばあちゃん見ようか。
ตอนนี้ป๊าป๊าก็กำลังเขียนชื่อนะคะ ให้ดูบรรยากาศ ที่นี่เป็นวัดนะคะ ไม่ใช่ศาลเจ้า ที่ญี่ปุ่นจะมีทั้งวัดแล้วก็ศาลเจ้า ถ้าศาลเจ้าก็จะเป็นจินจะ แต่ถ้าเป็นวัดจะเรียกโอเตระค่ะ ดูภายนอกแล้วก็คิดว่าเป็นศาลเจ้าเหมือนกันเนาะ แต่ความแตกต่างก็คือ ถ้าเป็นวัดนะคะ มันจะไม่มีซุ้มประตูแดงๆอะค่ะ น่าจะพอจำได้กันว่าศาลเจ้ามันจะมีซุ้มประตูสีแดงที่เป็นเสาไม้คล้ายๆแบบนี้นะคะ เป็นสีแดง อันนั้นคือจะเป็นลักษณะของศาลเจ้า แต่ถ้าไม่มีก็คือเป็นวัดค่ะ
これでいいんやな。
ป๊าป๊ายังเขียนไม่เสร็จเลย
これがね、大使見ようと思ったら古いのと新しいのこれ全部この
นี่พามาส่องเด็กๆใส่กิโมโนทั้งเด็กหญิงเด็กชาย น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย เมื่อกี้มีแบบเป็นเด็กผู้ชายใส่สูทด้วยแต่ว่าลงไปแล้ว ตรงนี้เป็นจุดนำของผ้าของไทชิมาคืนนะคะ
あ、持ってきた。
ผ้าตอนที่มาเสี่ยงทายตอนที่ท้องไทชิค่ะ อันนี้เราก็กำลังเอามาคืน
お願いします。
มองไม่เห็น
新しい晒しも渡した。
あ、新しいの。
เขาเก็บไปแล้ว เราก็ต้องซื้อผ้าใหม่ให้ด้วย
あ、これ、10日間で。はい。
เสียตังค์ด้วยนะคะ ค่าผ้าที่ซื้อใหม่ก็ต้องเสีย เอามาคืนทางวัดก็ต้องเสียตังค์นะคะ
なんかすごいまだいてます。こんなやつ。
นี่
はい。
แล้วเราก็จะน่าจะได้ใบ
次は
กับป้ายนี้มาแทน
はい。あー、ごめんなさい。310です。はい。
แล้วก็ถามประวัติ
はい。
นี่นะคะ ตอนนี้ก็มาเป็นคนนี้แล้วนะ
はい。
น่าจะต้องไปเขียนป้ายนี้ห้อยไว้ที่วัดโอเค
なんか書いて、
ไปไหนต่อไปเขียน
いや、なんか書いて、
書いて、そこ書けるよ。
うん、かけていくんやな。
ใครเตะก็คือไปเขียน
これない。
え、こ、なあんたの方お母さん出してあげようか。多分8000円やったと思う。じゃあ、ここか。
うん。そう。
นี่นะคะ ตอนนี้ก็เขียนเสร็จแล้วนะ แผ่นนี้ภาษาไทยของติชาแผ่นนี้ของมากะ ช่วยกันเขียนสองคน แล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะไปรอคิวซื้อผ้าเสี่ยงทายผืนใหม่นะคะ ขอให้ได้ลูกสาวนะคะ รอบนี้ รอบที่แล้วได้เสี่ยงทายเป็นลูกชายมา ก็ได้ไทชีมาสมใจเป็นลูกชายจริงๆค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็มารอลุ้นว่าขอให้ได้ผู้หญิง สวยมากเลยค่ะ เป็นสีน้ำเงินชอบมากเลยอะปกติเจอแต่สีแดง วัดนี้เป็นสีน้ำเงินสวยมาก แล้วเราก็จะมาเก็บแผ่นอธิษฐานกันนะคะ เอาที่ไหนดีอะ เอาที่นี่แล้วกัน ตรงนี้แล้วกัน น้อยๆหน่อย โอเค ต่อไปแผ่นนี้ เราจะแขวนช่องที่มันน้อยๆหน่อยนะ โอเค เดี๋ยวเราก็ขอพรกันนะคะ
あ、もうといたらもう終わったよ。
ไม่ ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องตบเหรอ
อ่ะ
อ้าว ที่นี่ไม่ต้องตบเหรอ โยนเหรียญแล้วก็คนลิอธิษฐานเหรอ
ใช่ ไป
ทู ขอสองทีเหรอ ทู
อะไรกัน ไอแรงอยู่พุด ได้ไหม
เดี๋ยวอันนี้มาด้วย หนึ่ง สอง สาม โอ้สุดยโอ้สุดย เย้เก่งจังเลย จ้าเดี๋ยวเรามาเปิดซองกันนะคะ มาดูกันว่าได้ลูกสาวไหม女の子女の子ください。ドキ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 。
เราจะลงเราจะลงどこだどこだどこだนี่เหรอ
อืม
นั่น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 どこไหนอะどこどこどこยูริสสิ
ไม่เกี่ยว
ずっと
อ้าว
下の方ちゃう。下の方ちゃう。
อ้าว
一番下ちゃう。一番下。
どこ
女
女や。
ฮะ
ผู้หญิง
女の子จริงเหรอจริงไหม
อืม
うん。
เย้ลูกสาวลูกสาวลูกสาวเสียงทายได้ผู้หญิงนะคะ ขอให้แม่นขอให้แม่นเหมือนเดิม ของไทชิก็เสี่ยงทายได้ผู้ชายแม่นค่ะวันนี้ ลูกสาวลูกสาวลูกสาว ดีใจไหม ป๊าป๊าอยากได้ลูกสาว You want ไง you โฮชิ โอเคภารกิจวันนี้สำเร็จ เดี๋ยวต่อไปก็เป็นพิธีพันท้องค่ะ โอเคค่ะ งั้นคลิปนี้ลาไปก่อน